สวัสดีค่ะ นักเรียนม สอง ที่น่ารักของครูแพรทุกคน พบกันอีกแล้วกับการเรียนคณิตศาสตร์ออนไลน์ในรายวิชาพื้นฐานนะคะ วันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องเดิมคือเรื่องความเท่ากันทุกประการของรูปสามเหลี่ยม ครั้งที่แล้วนะคะที่เราได้เรียนเรื่องความเท่ากันทุกประการของรูปสามเหลี่ยมเนี่ย เวลาที่เราจะพิสูจน์ว่าสามเหลี่ยมสองรูปใดๆจะเท่ากันทุกประการ ก็ต่อเมื่อเราทราบว่า ด้านคู่ที่สมในกันเท่ากันทุกคู่สามคู่ถูกไหมคะ และมุมคู่ที่สมในกันเท่ากันทุกคู่สามคู่มุมถูกไหมเอ่ย แสดงว่าเวลาที่จะพิสูจน์ว่าสามเหลี่ยมสองรูปใดๆจะเท่ากันทุกประการเนี่ย เราต้องไปวัดดูว่าด้านคู่ที่สมในกันเท่ากันไหม มุมคู่ที่สมในกันเท่ากันไหม สามคู่ด้าน สามคู่มุมแบบนี้ไปเรื่อยๆทั้ง ทั้งหมดเนี่ย ต้องทำทั้งหมดเนี่ยเหมือนต้องทำหกครั้งด้วยกันถูกไหมคะ ดังนั้นการพิสูจน์แบบนี้มันทำให้เราอาจจะใช้เวลามากเกินไปในการต้องไปวัดมุม วัดด้านถูกไหมคะ ครั้งนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนความสัมพันธ์รูปแบบหนึ่ง ที่ทำให้เรื่องการพิจารณาความเท่ากันทุกประการของรูปสามเหลี่ยมเนี่ย มันจะง่ายขึ้น ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหา ครูแพรจะชวนนักเรียนทุกคนมาทำกิจกรรม สังเกตรูปสามเหลี่ยม สังเกตไปพร้อมๆกันนะคะ ครูจะกำหนดให้รูปสามเหลี่ยมสองรูปที่สร้างขึ้นมาเนี่ย มีด้านยาวเท่ากันสองคู่ และมีมุมขนาดเท่ากันหนึ่งคู่ ดังรูปนี้เลยค่ะ ครูมีสามเหลี่ยม A B C และสามเหลี่ยม D E F นักเรียนจะเห็นว่าครูกำหนดให้มุม A ตรงนี้ และมุม D ตรงนี้มีขนาดเท่ากันหนึ่งคู่ถูกไหมคะ และครูกำหนดให้ เอ ซี เห็นขีดตรงนี้ไหมเอ่ย ยาวเท่ากับ ดี เอฟ และ เอ บี สองขีดตรงนี้ ยาวเท่ากับ ดี อี ถ้านักเรียนสังเกตจากสัญลักษณ์ภายในรูปสามเหลี่ยมสองรูปนี้ จะเห็นว่าครูกำหนดให้ทั้งสองรูปมีด้านยาวเท่ากันสองคู่ คือด้าน เอ ซี ยาวเท่ากับ ดี เอฟ ตามสัญลักษณ์ขีดเดียวนะคะ และสองขีดคือ เอ บี ยาวเท่ากับ ดี อี และมุมที่อยู่ระหว่างด้านยาวทั้งสองด้านนั้น คือมุม A กับมุม D มีขนาดเท่ากัน ทีนี้ครูอยากรู้ว่า ถ้าสามเหลี่ยมสองรูปที่เขามีด้านยาวเท่ากันสองคู่ และมุมขนาดเท่ากันหนึ่งคู่ มุมในระหว่างด้านนั้นนะ เท่ากันหนึ่งคู่เนี่ย มันจะเท่ากันทุกประการหรือไม่ เวลาที่เราจะพิสูจน์ว่ารูปจะเท่ากันทุกประการหรือไม่ ให้เรานำรูปสองรูปนั้นไปทำอะไรกันเอ่ย ทับกันถูกไหมคะ ต้องทำให้รูปสองรูปนั้นทับกันแนบสนิท จึงจะพิสูจน์ได้ว่าเท่ากันทุกประการ ดังนั้นครูจะเคลื่อนย้ายรูป เอ บี ซี ลองไปทับ ดี อี เอฟ ดูซิจะเท่ากันทุกประการหรือไม่ ครูก็เลื่อนไปปุ๊บทับแบบนี้ เห็นไหมเอ่ยว่า เอ บี ซี ทับกับ ดี อี เอฟ สนิทพอดีเลย ตามนิยามของความเท่ากันทุกประการ เราก็จะได้ว่าสามเหลี่ยม เอ บี ซี เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม ดี อี เอฟ ถูกไหมคะ อ่า แสดงว่าตามเงื่อนไขเนี้ยที่ครูกำหนดมาเนี่ย ที่ให้สองรูปมีด้านยาวเท่ากันสองคู่ และมุมขนาดเท่ากันหนึ่งคู่เนี่ย เขาทับกันสนิทพอดี เขาเท่ากันทุกประการ ถูกไหมคะ ไปดูตัวอย่างต่อไปกัน เหมือนเดิม ครูกำหนดรูปสามเหลี่ยมมาสองรูปแบบนี้ จะเห็นว่าครูให้ด้าน เอ็ม โอ หนึ่งขีดเห็นไหม ยาวเท่ากับ พี อาร์ ตรงนี้ และด้าน เอ็ม เอ็น สองขีดตรงนี้ ยาวเท่ากับ พี คิว ตรงนี้เห็นไหมคะ และมีมุมหนึ่ง มีมุมคู่หนึ่งที่มีขนาดเท่ากัน ซึ่งมุมคู่นั้นเนี่ยอยู่ระหว่างด้านที่เท่ากันด้วยเห็นไหม ด้านนี้ ด้านนี้ กับด้านนี้ ด้านนี้ สองด้านนี้เป็นด้านที่เท่ากันใช่ไหมคะ และมีมุมหนึ่งเป็นมุม มุมอะไรเอ่ย เป็นรูปฉากแบบนี้แสดงว่ามันเป็นมุมฉากถูกไหมคะ มีมุมฉากหนึ่งมุมที่อยู่ระหว่างด้านคู่ที่เท่ากันเนี่ย มันมีขนาดมุมฉากเนี่ยต้องมีขนาดเท่ากันไหมลูก เท่ากันอยู่แล้ว เพราะมุมฉากบนโลกนี้นะคะ จะมีขนาด เก้าสิบ องศาเหมือนกัน ถูกไหมเอ่ย แสดงว่ามุมเนี้ยมีขนาดเท่ากัน ทีนี้ครูก็อยากรู้อีกแหละว่าสองรูปเนี้ย ถ้าให้ด้านเท่ากันสองคู่ และมุมเท่ากันหนึ่งมุม หนึ่งคู่ถูกไหมคะ ถ้าเลื่อนไปทับกันจะทับกันสนิทหรือไม่ ครูก็ลองเลื่อนดู ปึ๊บ อ่า ทับกันสนิทเลยเห็นไหม แสดงว่าสามเหลี่ยม เอ็ม เอ็น โอ กับสามเหลี่ยม พี คิว อาร์ เนี่ยเขาเท่ากันทุกประการถูกไหมคะ เพราะทับกันแนบสนิทพอดี ไปต่ออีกสักตัวอย่างหนึ่ง เพื่อความชัดเจนมากขึ้น เหมือนเดิม ครูกำหนดรูปสามเหลี่ยมมาสองรูป ที่มีด้านเท่ากันสองคู่ คือด้านนี้เลย ที อี กับด้าน จี อี เท่ากันเห็นไหมคะ มีหนึ่งขีดเหมือนกัน อีกด้านหนึ่งคือด้านใดเอ่ย ด้าน พี อี ที่มีสองขีด เท่ากับด้าน แอล อี ตรงนี้ที่มีสองขีดเหมือนกันถูกไหมคะ และมีมุมที่อยู่ระหว่างด้านคู่ที่เท่ากันนั้น คือมุมนี้นั่นเอง เท่ากันเลย สองมุมนี้เท่ากันเป็นมุม E เท่ากันแบบนี้เป็นมุม E เหมือนกันด้วยแสดงว่า เป็นมุม เขามีจุดตรงนี้เป็นจุดร่วมกันถูกไหมคะ แสดงว่าเท่ากันเนาะ ทีนี้ เหมือนเดิมครูอยากทดลองว่า เอ๊ะ เขาจะทับกันแนบสนิทหรือไม่ ครูก็ลองเคลื่อนย้ายสามเหลี่ยม พี อี ที ดู ลองเอาไปทับสามเหลี่ยม จี อี แอล ดูสิว่าจะเท่ากันไหม ครูก็เคลื่อนไปทับค่ะ แบบนี้ปุ๊บ อ่ะ หนูจะเห็นชัดเจนเลยว่า พี อี ที ทับสามเหลี่ยม จี อี แอล สนิทพอดี แสดงว่าสามเหลี่ยม พี อี ที และสามเหลี่ยม จี อี แอล เนี่ยเขาเท่ากันทุกประการ ถูกไหมคะ อ่ะ ทีนี้นักเรียนสังเกตเห็นอะไรไหมเอ่ย ทุกข้อเนี่ย ตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อสามเนี่ย ทุกข้อมันเป็นไงกันหมดเลย เท่ากันทุกประการหมดเลย โดยใช้ความสัมพันธ์อันนี้ เพราะสิ่งที่ครูกำหนดให้คือรูปสามเหลี่ยม มีด้านยาวเท่ากันสองคู่ และมุมที่มีขนาดเท่ากันหนึ่งคู่ ถูกไหมคะ อ่า แสดงว่าข้อสังเกตนี้แหละ จะช่วยให้เราศึกษาเรื่องความเท่ากันทุกประการของรูปสามเหลี่ยมได้ง่ายขึ้น ง่ายขึ้นอย่างไร ไปดูกัน หัวข้อที่เราจะเรียนวันนี้คือหัวข้อเรื่องนี้ค่ะ เป็นหัวข้อที่สามแล้ว รูปสามเหลี่ยมสองรูปที่สัมพันธ์กันแบบด้านมุมด้าน เอ๊ะ คืออะไรนะ นักเรียนจากกิจกรรมที่เราได้ทำกันไปเบื้องต้น เราจะสามารถสรุปได้ว่า รูปสามเหลี่ยมทุกรูปเลยทุกคู่ที่เราทำไปเนี่ย มันเท่ากันทุกประการทุกๆข้อเลยถูกไหมคะ ซึ่งแต่ละข้อเนี่ย ถ้าจำได้ครูจะกำหนดเงื่อนไขไว้ว่า ครูมีสามเหลี่ยมสองรูป ที่ครูมีด้านเท่ากันสองคู่ และมีมุมขนาดเท่ากันหนึ่งคู่ถูกไหมคะ ซึ่งมุมถ้านักเรียนสังเกตทั้งสามข้อ มุมที่มีขนาดเท่ากันหนึ่งคู่เนี่ย จะอยู่ระหว่างด้านที่ยาวเท่ากัน ดังนั้นเราจะเรียกแบบนี้แหละ ว่ารูปสามเหลี่ยมสองรูปนั้นน่ะ เขาสัมพันธ์กันแบบด้านมุมด้าน เพราะว่ามุมเนี่ยอยู่ระหว่างด้านคู่ที่เท่ากันใช่ไหมคะ เขาก็เลยเขียนแบบนี้ ด้านเท่ากันหนึ่งด้าน แล้วก็มุมอยู่ระหว่างด้านที่เท่ากันนั้น แล้วก็ด้านอีกด้านที่เท่ากัน เขาก็เลยย่อเป็นด้านมุมด้านถูกไหมคะ ก็คือมีด้านยาวเท่ากันหนึ่งคู่ และมีมุมที่อยู่ระหว่างด้านนั้น มีขนาดเท่ากันหนึ่งคู่ อ่ะ มีด้านเท่ากันสองคู่เนาะ อ่ะ แสดงว่ารูปแบบความสัมพันธ์นี้ ด้านมุมด้าน ในภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะเรียกว่า side angle side side เนี่ยแปลว่าด้านนะคะ angle แปลว่ามุม Side แปลว่าด้านเนาะ หรือเรียกย่อๆ เอาแบบภาษาไทยย่อๆเลย เขาเรียกว่า ดมด จำไว้นะคะ หรือในภาษาอังกฤษคือ เอส เอ เอส ดมด ต่อไปนี้ครูจะไม่เรียกว่ารูปสามเหลี่ยมสองรูปนั้นมีความสัมพันธ์แบบด้านมุมด้าน เราจะเรียกกันแบบกิ๊บเก๋สั้นๆง่ายๆว่า ดมด โอเคนะ ดมด ด้านมุมด้าน โอเคนะคะ ทีนี้นักเรียนจากการทดลองของเราทั้งหมด จากการสังเกตทั้งหมดเนี่ย ทำให้เราสามารถสรุปความสัมพันธ์แบบด้านมุมด้านของรูปสามเหลี่ยมสองรูปที่มันเป็นไงกันด้วย พอสามเหลี่ยมสองรูปนั้นมันมีความสัมพันธ์แบบด้านมุมด้าน ทั้งสามข้อข้างต้น พอเราเคลื่อนที่สามเหลี่ยมมาทับกัน มันเป็นไงกันหมดเลย ทุกข้อ คือแนบสนิทกันหมดเลยถูกไหมคะ แสดงว่าถ้ารูปสามเหลี่ยมสองรูปเนี่ยมันมีความสัมพันธ์แบบดมดด้านมุมด้านเนี่ย มันจะนำไปสู่ทำให้รูปสามเหลี่ยมสองรูปนั้นเป็นไงกันด้วย เท่ากันทุกประการด้วย ถูกไหมคะ ดังนั้นให้นักเรียนจดตรงนี้ไปเลย จำไว้เลยว่าถ้ารูปสามเหลี่ยมสองรูปเขามีความสัมพันธ์กันแบบด้านมุมด้าน หรือดมด กล่าวคือมีด้านยาวเท่ากันสองคู่ และมุมในระหว่างด้านคู่ที่ยาวเท่ากัน มีขนาดเท่ากัน แล้วรูปสามเหลี่ยมสองรูปนั้นเท่ากันทุกประการ แสดงว่าเวลาจะพิสูจน์ว่ารูปสามเหลี่ยมสองรูปนั้นจะเท่ากันทุกประการไหม นักเรียนสามารถอาศัยความสัมพันธ์นี้ไปช่วยในการพิจารณาได้ เพราะว่าเราวัดด้าน ด้านคู่ที่สมในกันว่าเท่ากันไหม แล้วไปดูมุมระหว่างด้านที่สมในกันนั้น ว่ามีขนาดเท่ากันไหม เราก็สามารถถ้ามันเท่ากันเราสามารถสรุปได้เลยว่าสามเหลี่ยมสองรูปนั้นเท่ากันทุกประการนั่นเองค่ะ สำหรับเนื้อหาเรื่องรูปสามเหลี่ยมสองรูปที่สัมพันธ์กันแบบด้านมุมด้าน วันนี้เราเรียนทฤษฎียังไม่มีแบบฝึกหัด เดี๋ยวครั้งหน้าจะมาดูกันว่าเราจะนำความรู้เรื่องรูปสามเหลี่ยมสองรูปที่สัมพันธ์กันแบบด้านมุมด้านเนี่ยไปช่วยในการพิจารณาความเท่ากันทุกประการของรูปสามเหลี่ยมในเรื่องใดบ้าง งั้นสำหรับวันนี้ครูแพรก็ต้องขอจบเนื้อหาไว้เพียงเท่านี้ เอาไว้พบกันในเรื่องถัดไป วันนี้สวัสดีค่ะ